สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ทางรถบ้านมือเดียวนะครับ นะครับ ก็มีรถเข้ามานำเสนอนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือเดียวด้วยนะครับ เพจนี้จะขายแค่รถมือเดียวเท่านั้นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ ก็วันนี้นะครับก็มีตัวนิสสันอเมร่านะครับปี สองห้าห้าหก นะครับหรือว่าปี สองพันสิบสาม นั่นเองนะครับ เป็นรถผู้หญิงใช้มือเดียวนะครับ เล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับคันนี้สามารถซื้อสดซื้อผ่อนได้นะครับนะฮะก็ราคาเบาๆนะครับค่างวดเบาๆนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจที่จะจัดไฟแนนซ์นะครับ อ่ะนะครับตัวนี้ก็เป็นตัว E นะครับ Airbag หนึ่งลูกนะครับนะภายในเป็นกระจกไฟฟ้าส่วนกุญแจรีโมทลูกค้าติดตั้งมานะครับพามาชมสภาพนะฮะรายละเอียดก่อนการเก็บงานนะฮะ ก็จะมีกันชนนะหน้านิ้วนิดหน่อยนะครับริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะครับ นะ เดี๋ยวเราแก้ให้คือพวกสีสีเดิมทั้งคันนะฮะตัวรถสีเดิมทั้งคัน มีลักยิ้มนิดๆหน่อยๆนะฮะเราก็จะเก็บแค่เป็นจุดที่เป็น สีตำหนินะครับ มาชมภายในภายในก็จะเป็น นะฮะกระจกไฟฟ้านะครับ ทั้งสี่บานเลย ส่วนนะครับคอนโซลสภาพสวยงามไม่เคยติดเกจนะครับไม่มีเจาะนะครับไม่มีติดเครื่องเสียงเพิ่มเติมรถคันนี้เดิมๆเลย ภาษีจะอยู่ที่สองห้าหกหกนะฮะปีหน้านะครับ ภาษีถึงปีหน้านะครับผมนะครับเดี๋ยวหาแผ่นติดให้ book service มีครบนะครับคันนี้นะครับ มี book service ด้วยนะครับ ต่างๆนะครับพวกนี้มีให้มานะครับ อ่ะนะครับ ก็ เป็นรถบ้านๆนะครับเดิมๆ มาดูที่เล่มเอกสารกันก่อนนะครับเล่มเอกสารคันนี้นะครับจดทะเบียนที่ระยองนะครับแต่ใช้งานอยู่ที่สารคามนะครับผม รถจดทะเบียนปีห้าหกนะครับปีสองพันสิบสามเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เป็นอีโคคาร์นะครับ ส่วนหน้าสิบหกภาษีจะอยู่ที่ เจ็ดร้อย สิบแปด บาทนะครับถูกมากนะฮะ หน้าสิบแปดสาระสำคัญก็มีแค่โอนกรรมสิทธิ์จากธนาคารลูกค้าจัดไฟแนนซ์สองครั้งนะครับเป็นเจ้าของเดียวนะครับ แค่เอาไปรีไฟแนนซ์เฉยๆนะครับเบาะภายในลูกค้าหุ้มหนังมาแล้วนะครับก็จะเป็นดำแดงนะครับ ก็ดีครับรักษาง่ายดูแลทำความสะอาดง่ายนะครับถ้าเป็นเบาะเดิมเบาะผ้าเขามันจะค่อนข้างเปื้อนหน่อยนะครับ นะครับดูรายละเอียดความเดิมนะครับ ดูเม็ดอาร์คซับในนะครับ เห็นไหมครับเม็ดอาร์คซับในเดิมๆรถคันนี้ไม่มีชนไม่มีคว่ำนะครับ นะไม่ว่าจะด้านหน้าด้านข้างด้านท้ายนะครับ ไม่มีโดนชนนะครับแล้วก็ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับ คันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับไมล์คันนี้วิ่งอยู่แสนเจ็ดหมื่นกว่ากิโลนะครับ ไม่เยอะนะครับ อ่ะนะครับอันนี้ก็เป็นไฟฟ้าเช่นกันนะครับเบาะหลังไม่มีฉีกขาดสภาพดีนะครับ ความเดิมเม็ดอาร์คนะฮะ เดิมๆนะครับ สนใจนะฮะจับจองรถนะครับอีโคคาร์ไว้ใช้งาน นะครับไว้เดินทางไว้ ทำงานนะครับหรือว่ารับลูกนะครับเหมาะมากนะครับเพราะมันประหยัดนะครับเน้นเรื่องความประหยัดโดยเฉพาะเลยนะครับอีโคคาร์ ยางนะครับ จะเป็นยางปี สองพันยี่สิบ สัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ยังใช้งานได้อีกประมาณสัก สอง ปีนะครับผม นะครับ ส่วนรถคันนี้ลูกค้าก็มีตกแต่งนิดหน่อยก็คือในเรื่องของสเกิร์ตนะครับลูกค้าติดสเกิร์ตมารอบคันแค่นั้น นอกนั้นคือเดิมหมดนะครับ สีเดิมทั้งคันนะฮะพอจะมีจะได้เก็บสีบ้างก็จะเป็นการจั่วสเกิร์ตนะครับที่มันซีดนะครับ แค่นี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดห้องด้านหลังให้ นะฮะห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ เปิดตรงนี้นะครับข้างเบาะนะครับ อันนี้เปิดฝากระโปรงรอเลยนะครับ อ่ะเรามาชมนะฮะ ด้านท้ายอุเอาของขึ้นเมื่อวานนะครับลืมมาลงนะฮะ น็อตนะครับไม่มีขยับนะครับไม่เคยถอดไม่เคยแกะทั้งสองฝั่งนะครับ ไม่เคยแกะก็คือไม่เคยถอดมาทำสีนะครับ แบบซีลเดิมๆพวกนี้คือซีลเดิมๆนะครับฝาท้ายเดิมๆไม่มีโดนไม่ชนนะครับเม็ดอาร์คชัดเจน นะครับเดิมๆ ฝั่งนี้นะครับเหมือนกัน อ่ะนะครับ ก็ส่วนที่เก็บยางอะไหล่นะครับอ่ะให้ดูหน่อยนะครับ ยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นนะครับก็คือไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับผม นะแสดงว่ารถคันนี้ไม่เคยยางรั่วเลยนะครับ อ่ะนี่ครับซีลเดิมๆแม่แรงอยู่ครบ ไม่เคยติดแก๊สนะครับอันนี้ล้อแม็กผมจะเอาไปทำสีนะครับ เป็นเอาไปเป็นล้ออะไหล่ของคันดำนิสสันดำนะครับก็เลยเอาขึ้นเมื่อวานลืมนะครับลืมเอากลับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวรอชมนะฮะเดี๋ยวรถให้รถไปก่อน เดี๋ยวผมพาชม ฝั่งคนขับบ้างนะฮะ สีเดิมนะครับ นะครับท่านใดที่หารถใช้งานนะครับ ชอบรถมือเดียวนะคันนี้ก็สภาพโอเคเลย ดูฝั่งนี้นะครับไฟฟ้าดูความเดิม เห็นไหมครับเม็ดอาร์ค เดิมๆนะครับ สีเดิมไม่เคยเปลี่ยนสีเม็ดอาร์คเดิมไม่มีชนนะฮะ ไม่ว่าหน้าท้ายนะครับไม่มีโดนชนนะครับไฟฟ้าสีบาน นะครับเม็ดอาร์คชัดเจน อ่ะนะครับ กุญแจรีโมทนะครับตัวนี้ก็จะมี auto start auto start นะครับก็จะทำงานเมื่อตอนที่เรา นะครับ เหยียบเบรกนานๆมันจะตัดการสตาร์ทนะครับแต่พอเราแตะคันเร่งมันจะสตาร์ทเองของมันนะครับจะมีในรุ่นพวก อ่าอเมร่านะครับ นะครับแป๊บหนึ่งนะครับขอคำฝากระโปรงแป๊บหนึ่ง ในห้องเครื่องนะครับ ซุ้มซอกเดิม นะครับเพจอยู่ครบ น็อตแก้มไม่มีขยับแล้วก็ฝากระโปรงไม่เคยถอดแกะนะครับซีลเดิมๆฝากระโปรงแท้นิสสันนะฮะมอกซีลเดิมๆสติกเกอร์ แอร์ต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ ฝากระโปรงก็ไม่เคยถอดนะครับซุ้มเดิม น็อตแก้มไม่เคยถอดนะครับไฟหน้าแท้คานหน้าเดิมนะครับ นะครับเดิมๆเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับผมนะฮะเป็นอีโคคาร์สามสูบ นะครับก็ ไม่ค่อยมีปัญหานะครับตามที่ใช้งาน หลายๆท่านก็รถมันพิสูจน์แล้วนะครับเพราะว่าอายุมันผ่านการใช้งานมาค่อนข้างเยอะนะครับแต่ถ้าถ้าเราจะเอาไว้วิ่งทางไกลจริงๆนะครับก็เล่น รถที่มีเครื่องใหญ่กว่านี้นิดนึง ถามว่าวิ่งทางไกลได้ไหมได้นะครับ นะฮะแต่ว่ามันจะ เครื่องยนต์จะทำงานหนักหน่อยเพราะว่ามันเป็นเครื่องยนต์สามสูบเครื่องยนต์เล็กไว้ ขี่ข้ามจังหวัดทั่วไปนะครับหรือว่าใช้ในเมือง ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับตัวนี้เป็นออโต้นะครับแอร์แบ็กคนขับหนึ่งลูกนะครับไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะครับไม่เยอะนะครับ อ่ะนะครับแอร์เย็นนะครับ พวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับ ดูกำลังอัดเครื่องยนต์นะครับ ไม่มีไอนะครับผม หม้อน้ำนะครับหม้อน้ำเปิดแล้วแหละเพราะพ่อผมขี่วิ่งมาถ่ายที่นี่นะครับ น้ำยาลูกค้าไม่มีขาด กันเลยนะครับเป็นสีเขียวนะครับออกเขียวฟ้าๆนะครับอยู่ในนี้ นี่คือน้ำยานิสสันแท้นะครับ เครื่องยนต์สามสูบนะครับของ นะครับนิสสันอเมร่า นะครับ ก็จะมีการสั่นนิดๆหน่อยๆแบบนี้นะครับอาจจะไม่นิ่งเรียบเหมือนกับเครื่องยนต์สี่สูบหรือว่าเครื่องยนต์ที่เป็น สูบคู่นะครับ เป็นอาการปกติของเขานะครับไม่ต้องห่วง ไม่ใช่รถมีปัญหาใดๆนะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวผมพาลองขับนะครับ ผมพาลองขับ ส่วนคันนี้นะครับท่านใดที่สนใจนะครับเป็นรถบ้านมือเดียวผู้หญิงใช้นะครับสามารถซื้อผดซื้อสดซื้อผ่อนได้นะครับ ราคาเงินสดเงินผ่อนก็อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ ก็เปลี่ยนของเหลวให้เช่นเคยก็คือน้ำมันเครื่องและน้ำมันเกียร์ออโต้นะครับ น้ำมันเครื่องก็เป็นทั่วไปนะครับส่วนน้ำมันเกียร์จะเป็นของนิสสันโดยเฉพาะนะครับ ผมจะใช้ถ้าเป็นน้ำมันเกียร์จะค่อนข้างเลือกใช้ เกรดที่ดีและนะครับเป็นของเขาเองที่ทำมาเพาะเกียร์ของเขานะครับ นะครับ ราคาเงินผ่อนนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่นะครับ อยากจะจัดไฟแนนซ์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ถ้าลูกค้ามีเครดิตนะครับ นะครับลูกค้ามีเครดิตก็ดาวเพียงประมาณ เจ็ดพัน นะครับดาวอยู่ประมาณ เจ็ดพัน แต่ถ้าลูกค้าไม่มีเครดิตก็คือไม่เคยจัดไฟแนนซ์ไม่ติดแบ็คลิสต์นะครับ นะฮะมีงานทั่วไปนะฮะก็มีทะเบียนพาณิชย์หรือว่า ขายของตลาดที่ค่อนข้างมั่นคงนะครับหรือพนักงานบริษัทยิ่งดีนะครับหรือว่าข้าราชการยิ่งดีนะครับ ก็จะได้ดาวอยู่ถ้าไม่มีเครดิตนะครับก็ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับส่วนค่างวดคันนี้นะครับ ค่างวดคันนี้ไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาทรวมประกันนะครับไม่เกินนะครับอยู่ประมาณนี้นะอาจจะบวกลบนิดหน่อยนะครับ ค่างวด สามพัน กว่าบาทถูกมากนะครับ อ่ะนะครับประมาณนี้นะครับแอร์เย็นนะครับเกียร์ออโต้นะครับ ได้แอร์แบ็กหนึ่งลูกนะครับขอปิดไฟฉุกเฉินก่อนนะครับ อ่ะไปลองขับลองดูการขับขี่นะครับผมนะฮะ ก็เกียร์นะครับเปลี่ยน smooth ดีไม่มีปัญหานะครับ ไม่มีเกียร์ค้างนะฮะเกียร์ run ดีปกติเลยอัตราเร่งก็ดีปกตินะครับช่วงล่างดีไม่กุกกักนะครับ ยางดี นะฮะก็เอาออกรถจากเราก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับ รายละเอียดเก็บงานสีให้ก็ ไม่กี่วันนะครับมันเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวจัดการเก็บให้นะครับเปลี่ยนของเหลวก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ สนใจซื้อสดซื้อผ่อนได้นะครับผมเล่มเอกสารพร้อมโอนเลยนะครับเอาไปแจ้งย้ายที่ต่างจังหวัดได้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่ซื้อสด ส่วนลูกค้าที่ซื้อ จัดไฟแนนซ์นะครับเราโอนให้อยู่แล้วครับนะฮะ เพราะว่าเราต้องโอนเป็นชื่อของไฟแนนซ์ของธนาคารนะครับของผมก็จะมีธนาคารกรุงศรีนะครับ หรือจะเรียกนะฮะของ ซี ไอ เอ็ม บี ก็ได้นะครับ ถ้ากรุงศรีจะออกง่ายนิดนึงนะครับ อ่านะครับ ประมาณนี้นะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท Eco Car นะครับ กว้างขวางนะครับตัวนี้เป็นสี่ประตูนะครับเป็นซีดานนะครับ จะกว้างกว่าตัว นิสสันมาร์ชนะครับ จะดูใหญ่ๆหน่อยนะครับ ช่วงล่างค่อนข้างแม่นยำดีนะครับนะพวงมาลัยแม่นยำ แอร์เย็นนะภาษีไม่ขาดยางดีนะครับ มีแค่เก็บรายละเอียดสีนิดหน่อยนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน สนใจก็โทรมานะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า นะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า นะครับ สนใจดูรถได้ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ โทรสอบถามก่อน โทรนัดก่อนนะครับ เพจรถบ้านมือเดียวจะขายแค่รถมือเดียวเท่านั้นนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ฝากเพจรถบ้านมือเดียวด้วยทาง YouTube นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ